สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกันอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วเนาะแต่ว่าเจลอาจจะมาแต่งหน้ากันนะคะด้วยเครื่องสำอางที่เจลแบบใช้แล้วชอบมากๆเลยในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยขอบอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเจลซื้อของค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโควิดเนี่ยโควิดเป็นปีที่ทำให้เราเนี่ยแต่งหน้าน้อยมากก็คือแบบแทบจะน้อยมากอะทำให้เครื่องสำอางที่เราซื้อมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เจลแบบเอามาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยอาจจะเห็นอยู่ในคลิปต่างๆในหลายๆอันแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจลจะคัดเฉพาะอันที่เจลรู้สึกว่าเจลรู้สึกโอเคแล้วเจลก็ชอบมากๆเลยนะคะเอามาให้ทุกคนได้ดูเนาะสำหรับ Favorite Makeup ประจำปี สองพันยี่สิบ จะมีอะไรบ้างนะคะก็ตามไปดูกันได้เลยค่ะของอย่างแรกเลยนะคะเป็นของ Urban Decay ตัวนี้นะคะอันนี้เป็น Urban Decay All Nighter Pollution Protection นะคะอันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะซึ่งแน่นอนปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาฝุ่นควันมลพิษมลภาวะเนี่ยมากันแบบครบครันมากเจลก็เลยได้ตัวนี้นะคะมาเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยที่เจลจะใช้ตัวนี้เนี่ยป้องกันพวกมลภาวะต่างๆยิ่งเจลอยู่คอนโดสูงๆนะคะแล้วก็ทำงานในที่สูงเนาะการทำงานในที่สูงไม่ใช่หมายความว่าแบบว่าเอ้ยเป็นคนหัวสูงนะแต่มันคือเราอยู่บนตึกสูงๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝุ่นควันในกรุงเทพเนี่ยก็จะสร้างปัญหามลพิษมลภาวะให้กับเรานะคะตัวนี้เนี่ยเลยเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่เจล love มากๆเลยนะคะเจลจะชอบเอามาแบบ setting ก่อนแต่งหน้าหรือว่าหลังแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ให้เสร็จแบบเรียบร้อยนะคะมันก็จะแบบอ่ะนิดนึงหรอกมันอาจจะไม่ได้ป้องกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะคะตัวนี้ก็กลายเป็นฟรีที่เจลใช้บ่อยมากๆอันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวคงจะซื้อต่อเนาะมากันเรื่องของ primer นะคะสำหรับปีที่ผ่านมาเนี่ยเจลใช้ primer หนึ่งตัวที่แบบหลายๆคลิปเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นนะคะแทบจะใช้ทุกครั้งเลยแล้วมันก็ยังไม่หมดสักทีนะคะอาจจะเพราะว่าเจลเนี่ยแต่งหน้าน้อยด้วยมั้งแต่คือชอบมากๆเลยเพราะตัวนี้เนี่ยคุมมันได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยยังทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนมากๆใครที่แบบเฮ้ยกลัวเครื่องสำอางเลอะหรืออะไรใดก็ตามเช่นช่วงนี้เนี่ยเราใส่แมสใช่ไหมคะเราใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเลอะได้ง่ายนะคะพวกเหงื่อพวกอะไรแต่ตัวนี้คุมมันได้ดีมากเลยนะคะแล้วก็เครื่องสำอางไม่ไหลเยิ้มด้วยนะคะกับอันนี้เลยเป็นของ Smashbox Photo Finish Oil and Shine Control ค่ะคือเจลเป็นคนหน้ามันใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีมากทั้งเครื่องสำอางติดทนพวกรูขุมขนที่มันใหญ่มันเหิบของเราเนี่ยมันก็จะเล็กลงด้วยนะคะมาเดี๋ยวเราลงกันเลยนะจ๊ะ ใช้ไม่ต้องเยอะเนาะใช้นิดเดียวมันก็ทั่วหน้าแล้วอะวันไหนที่คุณไปออกงานตัวนี้คือแบบอยู่ทั้งวันจริงๆอะชอบแล้วเนื้อเขาเกลี่ยง่ายด้วยนะตัวนี้คือแบบ love มากจ้า มาถึงงานรองพื้นนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะมีรองพื้นที่ออกใหม่เอาจริงๆก็คืออาจจะไม่ได้แบบเยอะเหมือนปีแบบ สองพันสิบแปด ที่ออกมาแล้วก็ต้องมารีวิวแบบสุดปังตลอดเวลานะคะ แต่ว่ามีรองพื้น สาม ตัวที่เจลแบบเจลคัดมาแล้วว่าเจลแบบ love มากๆ แล้วเจลก็ใช้แทบจะแบบสลับกันใช้เลยอะใช้บ่อยมากบางตัวนี้คือหมดไปแบบ สองสาม ขวดแล้วนะคะ ก็คือนี่เลย สาม ตัวนี้นะคะ อันแรกเนี่ยเป็นของ Urban Decay นะคะ รุ่น Stay Naked นะคะ อันที่สองนะคะเป็นของ L'Oreal นะคะ รุ่น True Match นะคะ อันนี้เป็นรุ่นออกใหม่ที่ผสมไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็อันที่ สาม นะคะเป็นของ Maybelline นะคะ รุ่น Fit Me นะคะ Matte Poreless นะคะ คือบอกเลยเนี่ยทั้ง สาม ตัวนี้ค่อนข้างหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ อย่างตัว Stay Naked ตัวนี้นะคะ ก็มีขายในเอ่อ Sephora ด้วยนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ของ Urban Decay ของเขานะคะ แล้วก็อย่าง สอง ตัวนี้นะคะคือของ L'Oreal ของ Maybelline ตัวนี้เนี่ยก็มีขายอยู่ในทั้งใน Watsons ใน EVEANDBOY อะไรอย่างนี้ก็หาซื้อง่ายนะคะ เจลชอบมากเลยทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยหาซื้อง่าย อย่างที่สองนะคะก็คือเป็นรองพื้นเนื้อบางเบานะคะ อาจจะแบบไม่ได้ปกปิดถึงขั้น full coverage นะคะ แต่ว่าเนื่องจากปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้แต่งหน้าหนาแบบตลอดเวลานะคะ ค่อนข้างจะแบบแต่งหน้าแบบเบาๆ อ่อนบาง เน้นงานตา เน้นงานคุมมันอะไรอย่างนี้แทนเนาะ ซึ่งเอาจริงๆนะทั้ง สาม ตัวเนี่ยชอบมากๆเลย แต่จะมีตัวหนึ่งที่จะแบบ love มากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือตัวของ Maybelline Fit Me อันนี้รุ่นใหม่ที่เขาเป็นฝาหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ตัวนี้เจลเคยรีวิวไปแบบเป็นคลิปแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมว่ามันก็จะมีความแบบเยินจริงจังก็คือใช้จริงๆ แล้วก็ชอบมากๆเลย เพราะว่าอย่าง Maybelline Fit Me ตัวนี้เนี่ยเขาคุมมันได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวนี้นี่คืออาจจะไม่ได้แบบว่าปกปิดถึงขั้นแบบ full นะ แต่จะรู้สึกว่ามันสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะ เจลก็เลยแบบเฮ้ยชอบเลย และน่าจะเป็นรองพื้น favorite of the year นะคะ ที่เจลแบบ love มากนะคะ ส่วนสองตัวนี้ก็คือไม่เก๊เลยนะคะ เหมาะกับวันสบายๆนะคะ งานผิวงานผิวสวยอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ทาแล้วออกมาผิวสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราใช้ของ Maybelline Fit Me กันค่ะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า เจลอะชอบใช้กับฟองน้ำมากกว่านะ เพราะว่ามันเกลี่ยง่ายดีอะแล้วก็เร็วด้วย คือปีนี้บอกเลยว่าเป็นปีที่แบบซื้อเครื่องสำอางน้อยก็จริงแล้วที่สำคัญเนี่ยเจลใช้เครื่องสำอางไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเริ่มลดพวกงานเมคอัพลงอาจจะเป็นแบบเน้นในเรื่องของสกินแคร์มากขึ้นเนาะเพราะว่าเออเราใส่แมสบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเท่าไหร่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราแบบไม่แต่งหน้าผิวหน้ามันก็แบบดีขึ้นด้วยนะเอออาจจะเป็นข้อดีของโควิดอย่างหนึ่งมั้งที่เออรู้สึกว่าผิวหน้ามันอาจจะดีขึ้นแต่ว่าบางคนเนี่ยใส่แมสแล้วแบบสิวขึ้นเนาะเจลก็มี trick นะ ใครที่ใส่แมสแบบแมสผ้าอะไรเงี้ยเจลรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเอาส่วนตัวนะมันไม่ค่อยคุมเท่าไหร่แล้วที่สำคัญคือมันอาจจะแบบว่ามีความอับชื้นอะเออแล้วพอเราใส่แมสผ้าเนี่ยมันจะทำให้อ่อสิวมันเกิดขึ้นได้นะคะเจลจะชอบใช้แมสที่แบบใช้แล้วทิ้งมากกว่านะเออเดี๋ยวมันต้องมีคนถามว่าแมสใช้แล้วทิ้งยี่ห้อไหนดีนะเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่เลยยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้เจลไม่รู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไร เพราะว่าเจลไปซื้อมาจากในแบบ Shopee นะคะ แต่ว่าซื้อร้านที่เขาแบบน่าเชื่อถือนะคะ อันนี้กล่องประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนี้นะคะ มีอยู่ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ก็ใช้วันหนึ่งแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ แต่ว่าวันไหนที่เราไม่ได้ออกจากบ้านเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ได้เกือบราวๆสอง สองถึงสามเดือนเจลว่ามันก็คุ้มอยู่นะ มันก็จะตกอยู่ที่อันละประมาณไม่กี่บาทเนาะ แล้วเจลก็จะใช้แบบวันที่เราจะแบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ใช้นะ เจลถือว่ายี่ห้อเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าเหมือนแบบกันพวกไวรัสได้ด้วยนะคะ แล้วก็กันพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ลองไปหาดูกันได้นะคะ แนะนำให้ซื้อสีฟ้านะ ถ้าใครที่แบบหน้าใหญ่อย่างเจลอะหน้าใหญ่ใช่ป่ะ ก็ซื้อสีฟ้าเจลเคยลองซื้อสีชมพูมา มันจะเป็นแบบอันเล็กเหมาะกับคนที่หน้าเล็กมากๆ หรือแบบเป็นแบบของเด็กอะไรเงี้ยค่ะ เออ เจลว่าสีฟ้าก็มันมันใส่แล้วมันสบาย ไม่อึดอัดดีอะค่ะ ก็จะใช้ตัวนี้มาตลอด ใช้หมด สี่ห้ากล่องแล้วมั้ง ซื้อให้แม่ด้วยกล่องหนึ่ง <laughs> เนี่ยประมาณนี้ปี สองพันยี่สิบ คือแต่งเร็วมาก แต่งน้อยมากด้วย บางทีคือแค่ลงรองพื้น เขียนคิ้วออกจากบ้านแล้ว แทบจะแบบว่าไม่ได้ลงอะไรเยอะเลยด้วยซ้ำนะคะ ประมาณนี้สำหรับงานผิวของเราคือเจล love มากตัวนี้ แต่ว่าถ้าวันไหนเนี่ยเราอยากให้รู้สึกว่าหน้าเรามันตึบขึ้นมานิดนึง หรือว่าปกปิดพวกรอยสิว สมมติแบบมีสิวขึ้นหน้าผากอะไรเงี้ยเจลก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวหนึ่ง ซึ่งคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยเจลใช้แล้วแบบมันเยินมากเลยนะคะ กับตัวนี้เลยนะคะของ L'Oreal นะคะ รุ่น Infallible Full Wear ค่ะ มาจ้า ตัวนี้คือแบบว่าเจลว่ามันราคาดีอะราคามันถูกด้วย แล้วก็ปกปิดคือสุดมากอย่างเนี้ย ช่วงเนี้ยเป็นสิวตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยปกปิดแล้วจ้า ยกกระชับหน้านิดนึง แล้วก็พวกรอยดำอะไรเงี้ยคือก็ค่อนข้างเอ่อทำได้ดีนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เกลี่ยจ้ะเกลี่ยถามว่าตัวนี้จะซื้อต่ออีกไหมแน่นอน ซื้อต่อแน่นอน เพราะว่าเราโอเคกับมันอะแล้วมันติดทนอะเจลเคยใช้ตัวนี้เดี่ยวๆนะ วันไหนที่เจลขี้เกียจลงรองพื้นใช่ปะเจลก็จะใช้แค่คอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยปิดพวกแบบใต้ตาแล้วก็รอยสิวอะเฮ้ยมันก็ติดทนอยู่นะ แล้วก็ลงแป้งอีกนิดหน่อยก็พอ เจลว่ามันโอเคเลยอะส่วนคอนซีลเลอร์ counter brand ปีนี้นะคะ เอาตรงๆก็ยังไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนที่ทำออกมาแล้วแบบเป็นที่หนึ่งในใจนะคะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่เจลคิดว่ามัน dupe กับเจ้าตัว L'Oreal ตัวนี้ก็คือของ Tarte นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะนี่ คือหน้าตาเอยทรงเอยแล้วก็เนื้อ texture เอยเขาคล้ายๆกันมากแต่เจลยกให้ของเอ่อเจ้าตัว L'Oreal ตัวนี้เป็นเอ่อ Favorite of the Year เพราะว่าราคาเลยราคาดีมากนะคะ แล้วที่สำคัญคือการติดทนอะไรเจลว่าคล้ายกันเลยนะคะ แทบจะแบบใช้แทนกันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องของสีเนี่ยส่วนตัวเจลก็ยังเอ่อยกให้ของ Tarte อยู่นะคะ เพราะว่า Tarte เนี่ยมีสีให้เลือกเยอะมากกว่านะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมลงแบบเร็วๆมากเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเจลมีแป้งฝุ่นตัวหนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆดูในคลิปทุกคลิปของเจลมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าเจลใช้บ่อยมากกับศรีจันทร์ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นศรีจันทร์ Bare to Perfect Translucent Powder ค่ะ มาจ้า ตัวนี้คือ I love ที่สุดแล้ว คือเจลว่าปีนี้เจลต้องยกให้เป็นปีแบบเป็นของศรีจันทร์เลยอะเขาออก product มาด้วยแบบปังมากอะแต่ละอันอะแล้วอย่างอันเนี้ยคือใช้แบบอีกนิดนึงก็จะหมดแล้วอะ ต่อแน่นอนกระปุกสองสามราคาดี สีดี คุมมันติดทนแน่น ยกให้ I love พับก็นุ่มนะคะ คือสมราคาเขาว่าเจลว่า คือซื้อมายังไงก็ได้ใช้อ่ะ คุ้ม หรือว่าวันไหนเนี่ยที่เราแบบไม่ได้แต่งเยอะอะตัวนี้ทาเดี่ยวๆก็โอเคนะคะ อืม คือคลิปเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากมาย เพราะว่าปีนี้แทบจะเป็นปีที่แบบเราซื้อเครื่องสำอางน้อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าอันไหนที่ได้มารีวิวก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคือยังไม่เข้าเกณฑ์ favorite ที่เราทำมานะคะ เพราะว่า favorite แต่ละอันเนี่ยคือเจลพยายามเลือกอันที่เจลใช้บ่อยจริงๆ ส่วนอันที่เป็นคลิป favorite skincare สองพันยี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวจะจะทำแยกนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปที่เป็นเอ่อใช้หมดแล้วปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเจลขอตัวกลับไปกรุงเทพก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่บุรีรัมย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์หรือว่าของอะไรที่มีเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ครบพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอให้เจลกลับไปกรุงเทพก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจลมารีวิวกันอีกรอบนะคะนี่ลงแป้งเสร็จแล้วเบาๆ เมคอัพในส่วนงานคิ้วปีที่ผ่านมานะคะ เจลชอบอยู่สองอันนะคะ เป็นออของน้องฉัดนะคะ Brow It by น้องฉัดอันนึงนะคะ แล้วก็เป็นของ Benefit นะคะ ชื่อว่า Groove Full Brow Pencil นะคะของ Benefit เนาะก็ทั้งสองอันเนี่ยเจลจะใช้คู่กันนะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยเจลใช้ของ Benefit ก่อนนะคะ ในการเขียนโครงคิ้วให้มันคมขึ้น แล้วก็จะใช้เอ่อที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นของน้องฉัดแบบนี้นะคะ ในการที่แบบว่าปัดปัดฝุ่นให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรให้เป็นเส้นตัวนี้คือ love มากใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่าแพ็กเกจเก่ายังไม่หมดเลยอันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะคะที่เป็นสีทองแบบนี้คือรักมากนะคะราคาดีด้วยนะจ๊ะแล้วก็อันของ Benefit ตัวนี้เนี่ยอันนี้เป็นตัวที่เป็นหัวแบบนี้นะคือใช้นานแล้วเหมือนกันก็ยังไม่หมดนะคะก็ใช้ดีแหละเออมาจ้าเนี่ยเขียนง่ายบางทีก็เร็วๆก็จะใช้แค่ตัวเดียวก็มีใช้แค่ตัวนี้แล้วก็ออกจากบ้านเลยเพราะว่าเขามี spooling brush ด้วยอ่ะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยก็จบแล้วอะไรเงี้ยใช้ง่ายแล้วหัวเขาลื่นมาก เนี่ยแค่นี้แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นแบบหัวแปรงปัดขึ้น เสร็จแล้วใช้แบบฝุ่นของน้องฉัดอันนี้นะคะเติมห่างๆนิดนึง เห็นไหม ชัดเจนขึ้นละแล้วก็งานตาปีที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากเจลใช้เครื่องสำอางที่แบบไม่เยอะมากนะคะงานตาก็มีอยู่สองตัวที่เจล love มากแล้วก็มีอันนึงเจลเพิ่งจะรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะอันแรกเนี่ยเป็นของเมอรินดาตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งอายแชโดว์นะคะแล้วก็เป็นทั้ง palette เอ่อ blush on นะคะเห็นไหมให้มาแบบสีแบบดีมากเลยนะคะเจลใช้ตัวเนี้ยแทบจะแบบทุกวันเลยอะเจลเพิ่งจะได้มาในช่วงประมาณธันวานะคะแล้วก็ใช้บ่อยมากบางอันก็คือแบบไปแล้วคือบางทีเราแบบลงเร็วๆอ่ะเจลก็เลยแบบจะชอบใช้สีนี้กับสีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะผสมกันนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะเห็นบ่อยนะคะก็เป็นของ Naked นะคะอันนี้ Urban Decay เหมือนกันนะคะเป็น Naked Honey เนาะ อันนี้นะคะเป็นอันใหม่นะคะ เนื่องจากอันเก่าเนี่ยเจลให้ที่บ้านไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เลยต้องซื้อมาอีกคือชอบจนต้องซื้อนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ มันก็อาจจะดูเป็นแพ็กเกจที่แบบใหม่เอี่ยมขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ถามว่าชอบอันไหนก็ชอบทั้งสองอันเลยนะคะ ใช้แทบจะทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาใช้ของเมลินดาดีกว่า เอาแบบว่าอันที่เราแต่งแบบแต่งทุกวันจริงๆอะเนาะ คือเมลินดามันดีตรงไหนรู้ป่ะ คือเราชอบปาดเร็วๆอะเราใช้แค่สีนี้สีเดียวอะจบแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวทาให้ดูเอาแบบวันจริงๆของเราอะ เราปาดสีนี้แล้วเราก็ออกจากบ้าน <laughs> คือ favorite จริงๆอะก็คือของที่เราใช้จริงๆในในแต่ละวันแล้วเรารู้สึกว่าเราค้นพบว่าตัวนี้คือมันติดทนมากอะเราใช้ตัวนี้แบบเช้าจะหลดเย็นอะมันก็ยังติดทนอยู่ ออกไปหาเพื่อนไปงานนี้งานนั้นก็คือตัวนี้คือเลิศมากแล้วก็ love มากจริงๆเนี่ยเราใช้แค่สีเดียวจบเป็น single eyeshadow ที่ดีมากนะคะถัดมาเป็นงานอายไลเนอร์นะคะ ปีนี้เนี่ยเจลแทบจะไม่ค่อยได้ใช้อายไลเนอร์ที่เป็นแบบว่าเนื้อ liquid เท่าไหร่นัก เจลชอบเนื้อที่มันเป็นแบบดินสอเป็น crayon ง่ายๆนะคะ ซึ่งอันที่เจลชอบเนี่ยเป็นของ Maybelline ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่แพนด้าเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นเนื้อดินสอที่แบบคือเจลใช้มาทั้งปีอ่ะมันก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้ออีกสีหนึ่งอันนี้มันเป็นสีออกแนวแบบน้ำตาลดำอ่ะเออจะอยากได้สีที่มันแบบดำขึ้นมานิดนึงเนี่ย ปีนี้เจลเขียนแบบเขียนตาแบบนี้แล้วมันก็ดูแบบ blend ง่ายอ่ะมันมันเกลี่ยมันดูไม่ชัดอะเพราะว่าเออเราเคยลองดูแล้ววันไหนที่เราเขียนตาชัดเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับวันที่เราไปออกงานเนาะตัวนี้คือแบบดีอะเขียนแล้วตาไม่ดุอะเพราะเราแบบเป็นคนหน้าดุอยู่แล้วด้วยไง นี่ประมาณนี้ส่วนมาสคาร่าปีนี้เนี่ยน่าจะยกให้ตัวเด็ดตัวดังตัวเดิมที่เราใช้มาบ่อยๆเลยนะคะก็เป็นของ Maybelline นะคะรุ่น Hyper Curve ตัวนี้นะคะก็ใช้ไปหมดแล้วไม่รู้กี่แท่งเก่ากี่แท่งนะ คือใช้ดีจริงๆอ่ะติดทนคือแม้ว่าเราจะเคยใช้แบบมาสคาร่ายี่ห้อแพงๆอ่ะแต่ก็ยังมาซบอกตัวนี้อยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันปัดแล้วขนตามันขึ้น มันดีจริงๆนะวันไหนที่แบบรีบๆอ่ะขี้เกียจดัดขนตาใช่ปะตัวนี้คือแบบเป็นทางเลือกที่ดีในการต่อขนตาให้มันงอนอ่ะทุกคนเห็นปะ มันงอนแล้วอ่ะเออครบมาก แล้วก็เอาเศษที่เหลือนะมาปัดหัวคิ้วให้มันตั้ง ประมาณนี้ประมาณนี้อุ๊ยลืมลืมใช้ลิปมันนะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยเจลมีลิปมันหนึ่งอันที่จะแบบ love มากเลยนะคะเป็นของ Country and Stream นะคะอันนี้เขาก็ได้รับฉายาว่าเป็นแบบลิปมันยาย่าเนาะก็เจลใช้มาทั้งแบบอันนี้ที่เป็นหัวหมุนแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็อันที่เป็นแบบบีบเป็นหลอดแบบนี้นะคะก็ใช้นะคะหัวหมุนแบบนี้หมดไปอันนึงแล้วก็แบบหลอดแบบนี้ก็หมดไปอีกอันนึงนะคะอันนี้เป็นอันที่สองเนาะก็ใช้สลับสลับกันไปเนาะทั้งสองตัวนี้เนี่ยเจลชอบเอามาเหมือนแบบทาก่อนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคือใช้จริงนะคะมีความแบบจะหมดแล้วแล้วก็ทาอันนี้ แล้วก็เกลี่ยให้ปากมันแห้งอ่ะ ยิ่งโควิดอ่ะบางทีเราแบบขี้เกียจแต่งปากอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยทาลิปมันเฉยๆให้แบบมันอยู่ตัว คือปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่แบบเจลใช้ลิปสติกน้อยมาก เจลพูดตรงๆ เจลก็จะใช้แบบพวกลิปมันอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ปากเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้งานคิ้วงานเอยอะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่งานแก้มงาน contour งานไฮไลท์นะคะ ซึ่งเจลไปค้นพบมาอีกหนึ่งตลับ แล้วก็เป็นของ Urban Decay อีกแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่ง Urban Decay จริงๆ เพราะว่ามันออกมาได้ถูกช่วงถูกเวลาถูกจังหวะดีนะคะ กับ Naked นะคะ Threesome ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น palette แบบ Sculpting Palette นะคะ ก็คือมีทั้ง blush on contour highlight นะคะ นี่ blush on หายไปครึ่ง palette แล้วนะคะ hit pan ไปหมดแล้ว ตัว blush on จริงๆ มันก็มีความแตกไปแล้วเนาะก็เอาเศษแตกๆทิ้งไปนะคะ แล้วก็ contour hit pan แล้ว แล้วก็ไฮไลท์อาจจะใช้น้อยสุดนะคะ แต่ก็ใช้อยู่นะคะ ก็คือชอบมากตัวนี้พกพาไปแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เจลมาต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เจลก็พกแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็คือจบแล้วก็ครบแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องสำอางอื่นๆแล้วเนาะ มาใช้ blush on กัน ปัดน้อยมากอะปีที่ผ่านมา แล้วก็ contour อ๋อ อันนี้เป็นสี Fly นะคะ ก็เหมาะกับคนผิวเข้มนะ จริงๆก็มีหลายสีนะ ยังไงก็ลองไปเลือกดูได้นะคะ ใช้มาแบบทุกวันอะจริงจัง แค่เนี้ยเร็วๆ เพราะว่าปีสองพันยี่สิบเป็นปีที่แบบอย่างมันก็คือแบบเหมือนจะหยุดนะ แต่จริงๆคือไม่หยุด เพราะว่าเราจะต้องแบบไปทำงานไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น เพราะฉะนั้นเวลาเราอาจจะไม่ได้เยอะนะ เราก็จะชอบใช้อะไรที่มันเร็วๆ ก็ไฮไลท์จ้า สุดท้ายจบด้วยงานลิปสติกนะคะ งานลิปสติกปีนี้เนี่ยเจงงมากเพราะว่าปี สองพันยี่สิบอะเป็นปีที่ลิปสติกออกมาเยอะมาก แต่ว่าอะไรแต่ว่าคือเราอะไม่ค่อยได้ทาลิปสติก เพราะว่าเออโควงโควิดนะคะ ใส่แต่แมสก็ไม่ค่อยชอบทานะ ไม่งั้นมันจะเลอะแมสไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีลิปสติกบางตัวบางยี่ห้อที่ใช้บ่อยสลับกันไปนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูเนาะนี่เลยจ้าลิปสติกนะคะ หก ตัว ห้า แบรนด์นะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยเป็นของ L'Oreal นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Rouge Signature นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ หนึ่งหนึ่งหก เนาะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็ทาไปแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะอาจจะติดทนปานกลางไม่ได้เยอะมาก แต่คือเจลชอบเพราะว่าทาแล้วปากไม่แห้งดีนะคะ อันที่สองเนี่ยเป็นของ Bobbi brown นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Crunch Liquid Lip นะคะ อันนี้เป็น Lip Liquid นะคะ ที่เจลชอบเอามาทา top ตรงปากแล้วก็เป็น blend นะคะ อันนี้เป็นสีเอ่อ Cherry Crush นะคะ เป็นสีที่สวยมาก เป็นสีออกแดงๆนิดนึงนะคะ อันที่สามนะคะเป็นของ วาย เอส แอล นะจ๊ะ อันนี้เป็นสีแดงเลย เจลชอบเอามาทาวันที่เจลอยากจะแบบว่าแต่งหน้าจัดเต็มเนาะ เจลจะใช้สีนี้ก็คือเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย วันที่แบบว่าเฮ้ยเป็นอีเวนท์ที่เราจะใช้บ่อยๆ เจลก็จะชอบสีนี้เบอร์นี้นะคะ มาทาแล้วก็ดูหน้ามันแบบว่าเฮ้ยดูหน้ามันเด่นขึ้นมากเลยนะคะ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เบอร์นี้สวยมาก นี่เดี๋ยวให้ดูสีเป็นสีแบบแดงเพลิงแดงที่สุดนะคะ ก็คือทาแล้วเด่นมาก ทาแล้วเหมือนแบบนางร้ายในละครหลังข่าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่านางร้ายสมัยนี้เขาไม่ทาสีแดงกันแล้ว นะ อันที่สี่นะคะเป็นของศรีจันทร์นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ สิบสาม นะคะ อันนี้เป็นออกสีชมพูนิดนึง เจลชอบเอามาทาแบบ everyday look นะคะ ทาแบบง่ายๆ แล้วที่สำคัญตัวนี้คือเป็น liquid matte นะคะ ก็เนื้อค่อนข้างติดทนเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะเป็นของ Huda Beauty อันนี้นะคะ เจลใช้ สอง สีเนี่ยผสมกันคือสีไอคอนแล้วก็สีเอ่อ Bombshell นะคะ ใช้ สอง สีนี้ผสมกันก็จะให้ได้ลุคที่เอ่อดูดีนะคะ มีความชมพู matte แบบว่าเหมือนเหมือนลิลลี่เมแม็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสีที่สวยนะคะ ก็อันเนี้ยจะชอบใช้คู่กันตลอดที่สำคัญตัวนี้คือไม่ติดแมสด้วยนะคะ ก็จะชอบมาทาบ่อยที่สุดแล้วนะคะ คือลิปสติกทั้ง ห้า ยี่ห้อเนี่ยเจลก็จะใช้สลับกันไปสลับกันมาบางทีเนี่ยเจลก็จะเอาสีไอคอนของ Huda Beauty นะคะ อันนี้เป็นสีที่มันเป็นแบบ nude nude ไปเลยอ่ะนูดชมพูไปเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยบางทีก็ใช้สีเนี้ยรองปากก่อนเนาะแล้วก็จะใช้ Crunch Liquid Lip ของ Bobbi brown อันนี้ทาด้านบนแล้วก็เกลี่ยมันก็จะได้เป็นอีกสีหนึ่งที่มันดูสวยนะคะ แต่ว่าสีเนี้ยเจลเคยทาไปแล้วในเอ่อถ้าจำไม่ผิดเป็นเอ่อคลิปเอ่อแต่งหน้าติดทนไม่ติดแมสนะคะ ก็น่าจะเคยใช้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเจลยังไม่เคยลองให้ดูเลยนะคะ กับ L'Oreal Rouge Magic นะคะ เบอร์หนึ่งหกนี่เปิดให้ดู สีเขาจะเป็นสีน้ำตาล Everyday Look ฉ่ำๆใช้ได้ทุกวัน อันนี้ก็ชอบใช้ในวันที่เรารู้สึกว่าเราปากแห้งมากๆอะ เห็นไหมใช้ได้ทุกวันจริงๆนะคะ กับสีนี้เลยไปลองดูได้นะคะ ราคาดีด้วยเอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะ กับของที่เจลใช้แล้วชอบในหมวดเมคอัพประจำปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นของที่เจลคัดสรรมาแล้วแหละว่าเจลแบบใช้แล้วเจลก็เอาพกมาแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ลองไปหาดูหาซื้อกันได้นะคะ ก็พยายามเลือกหาซื้อของที่มันใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงปรี๊ดเกินไป ทุกคนสามารถหาซื้อได้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงนะถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย